มาตรา 909 ครับเป็นเรื่องของรายการในตั๋วแลกเงินครับ อันตั๋วแลกเงินนั้นต้องมีรายการดังกล่าวดังต่อไปนี้นะครับอนุ 1 คำบอกชื่อว่าเป็นตั๋วแลกเงินอนุ 2 คำสั่งอันปราศจากเงื่อนไขให้จ่ายเงินเป็นจำนวนแน่นอนครับอนุ 3 ชื่อหรือยี่ห้อผู้จ่ายครับอนุ 4 วันถึงกำหนดใช้เงินครับอนุ 5 สถานที่ใช้เงินอนุ 6 ชื่อหรือยี่ห้อผู้รับเงินหรือคำจดแจ้งว่าใช้เงินแก่ผู้ถือครับอนุ 7 วันและสถานที่ออกตั๋วเงินอนุ 8 ลายมือชื่อผู้สั่งจ่ายครับ ในมาตรา 909 นะครับก็เป็นรายการในตั๋วเงินที่จะต้องมีนะครับเรามาดูอนุแรกกันนะครับคำบอกชื่อว่าเป็นตั๋วแลกเงินนะครับก็คือตั๋วแลกเงินเนี่ยก็จะต้องมีรายการบอกว่าเป็นชื่อตั๋วแลกเงินครับส่วนอนุ 2ครับคำสั่งอันปราศจากเงื่อนไขให้จ่ายเงินเป็นจำนวนแน่นอนครับก็คือจะต้องเป็นคำสั่งให้ผู้จ่ายเนี่ยจ่ายเงินนะครับไม่ใช่เพียงแค่คำร้องขอนะครับและคำสั่งนั้นจะต้องมีลักษณะ ชัดแจ้งว่าให้ผู้จ่ายเนี่ยทำตามคำสั่งครับส่วนคำว่าคำสั่งนั้นต้องปราศจากเงื่อนไขนะครับก็หมายถึงเงื่อนไขการจ่ายเงินเท่านั้นครับหากเหตุการณ์นั้นนะครับไม่ใช่เงื่อนไขการจ่ายเงินเนี่ย แต่เป็นเพียงแค่มูลเหตุที่ก่อให้เกิดหนี้เนี่ยย่อมไม่ใช่เงื่อนไขนะครับตัวอย่างเช่นออกตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อจะชำระค่าก่อสร้างครับที่คาดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยถือว่าเป็นเพียงการแสดงเหตุแห่งการออกตั๋วครับว่าเหตุที่ออกตั๋ว เพราะมีหนี้สินตามสัญญานะครับไม่ใช่เป็นการออกตั๋วโดยมีเงื่อนไขครับต่อไปอนุ 3ครับชื่อหรือยี่ห้อผู้จ่ายนะครับตั๋วแลกเงินก็ต้องมีรายการชื่อหรือยี่ห้อของผู้จ่ายนะครับคือเมื่ออ่านรายการในตั๋วแลกเงินแล้วต้องเข้าใจว่าเป็นชื่อหรือยี่ห้อของผู้จ่ายนะครับก็ถือว่าเป็นการเพียงพอแล้วครับ ส่วนอนุ 4 วันถึงกำหนดใช้เงินนะครับก็หมายถึงวันที่ผู้ทรงเนี่ยมีสิทธิ์นำตั๋วแลกเงินไปยื่นเพื่อให้ผู้จ่ายเนี่ยใช้เงินครับหากผู้สั่งจ่ายเนี่ยไม่ได้ระบุวันถึงกำหนดใช้เงินไว้ในตั๋วเงินนะครับก็ไม่เสียไปครับกรณีอย่างนี้นะครับให้ถือว่าพึงใช้เงินเมื่อได้เห็นครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ระบุไว้นั่นเองต่อไปอนุ 5ครับสถานที่ใช้เงินหากไม่ระบุไว้เนี่ยก็ไม่ทำให้ตั๋วเงินนั้นเสียไปครับคือหากไม่ได้ระบุสถานที่ใช้เงินไว้นะครับก็ให้ถือเอาภูมิลำเนาของผู้จ่ายเป็นสถานที่ใช้เงินครับส่วนชื่อหรือยี่ห้อผู้รับเงินหรือคำจดแจ้งว่าใช้เงินแก่ผู้ถือนะครับตรงนี้ก็คือต้องระบุชื่อผู้รับเงินนั่นเองนะครับหรือว่าให้ใช้เงินแก่ผู้ถือครับส่วนอนุ 7ครับวันและสถานที่ออกตั๋วแลกเงินนะครับตั๋วแลกเงินเนี่ยก็จะต้องมีรายการวันออกตั๋วแลกเงินนะครับหากไม่มีเนี่ยถือว่าตั๋วแลกเงินนั้นมีรายการไม่ครบถ้วนนะครับย่อมไม่สมบูรณ์เป็นตั๋วแลกเงินครับตัวอย่างเช่นกรณีเช็คซึ่งลงวันที่นะครับแต่ไม่ได้ลงวันเดือนปีที่สั่งจ่ายนะครับผู้ทรงอาจลงเดือนปีที่ถูกต้องแท้จริงลงไปได้ครับเรามาดูอีกตัวอย่างนะครับหากผู้สั่งจ่ายไม่ได้ลงวันออกตั๋วแลกเงินไว้เนี่ยผู้ทรงโดยชอบด้วยกฎหมายคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะทำการโดยสุจริตจดวันที่ถูกต้องแท้จริงลงก็ได้ครับเช่นการที่จำเลยเนี่ยส่งมอบเช็คพิพาทให้โจทก์ไปเนี่ยโดยจำเลยไม่ลงวันที่ที่ออกเช็คนั้นครับย่อมเป็นพฤติการที่ถือได้ว่าจำเลยยินยอมให้โจทก์ลงวันที่ในเช็คได้เองครับโจทก์จึงมีสิทธิ์ลงวันที่ในเช็คได้ครับส่วนอนุ 8ครับลายมือชื่อผู้สั่งจ่ายครับ ตั๋วแลกเงินเนี่ยก็ต้องมีลายมือชื่อผู้สั่งจ่ายเสมอครับหากตั๋วแลกเงินฉบับใดไม่มีลายมือชื่อผู้สั่งจ่ายครับย่อมไม่สมบูรณ์เป็นตั๋วแลกเงินครับต่อไปมาตรา 910 ครับเป็นตราสารที่รายการขาดตกบกพร่องนะครับ 910 เนี่ยก็คือการขยายความที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับของมาตรา 909 นั่นเองนะครับตราสารอันมีรายการขาดตกบกพร่องไปจากที่ท่านระบุบังคับไว้ในมาตราก่อนนี้ย่อมไม่สมบูรณ์เป็นตั๋วแลกเงินเว้นแต่ในกรณีใดจะกล่าวต่อไปนี้นะครับตั๋วแลกเงินเนี่ยซึ่งไม่ระบุเวลาใช้เงินเนี่ยท่านได้ถือว่าพึงใช้เงินเมื่อได้เห็นครับแต่ถ้าเป็นสถานที่ที่ใช้เงินนะครับไม่ได้ระบุไว้เนี่ยท่านได้ถือว่าเอาภูมิลำเนาของผู้จ่ายเนี่ยเป็นสถานที่ใช้เงินครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ไม่แสดงให้ปรากฏสถานที่ออกตั๋วเนี่ยท่านได้ถือว่าตั๋วเงินนั้นได้ออกณภูมิลำเนาของผู้สั่งจ่ายครับส่วนกรณีที่ไม่ได้มีการลงวันออกตั๋วไว้ครับท่านว่าผู้ทรงโดยชอบด้วยกฎหมายคนหนึ่งคนใดจะทำการโดยสุจริตจดวันตามที่ถูกต้องแท้จริงลงไปก็ได้ครับต่อไปมาตรา 914 ครับเป็นเรื่องของความผูกพันของผู้สั่งจ่ายแล้วก็ผู้สลักหลังครับบุคคลผู้สั่งจ่ายหรือสลักหลังตั๋วแลกเงินย่อมเป็นอันสัญญาว่าเมื่อตั๋วนั้นได้นำยื่นโดยชอบแล้วเนี่ยจะมีผู้รับรองและใช้เงินตามเนื้อความแห่งตั๋วนั้นถ้าและตั๋วแลกเงินนั้นเขาไม่เชื่อถือโดยไม่ยอมรับรองก็ดีหรือไม่ยอมจ่ายเงินก็ดีผู้สั่งจ่ายหรือผู้สลักหลังก็จะใช้เงินแก่ผู้ทรงครับหรือแก่ผู้สลักหลังคนหลังซึ่งต้องถูกบังคับให้ใช้เงินตามตั๋วนั้นถ้าหากว่าได้ทำถูกต้องตามวิธีการในข้อไม่รับรองหรือไม่จ่ายเงินนั้นแล้วครับในมาตรานี้นะครับก็เป็นเรื่องของความรับผิดของผู้สั่งจ่ายหรือผู้สลักหลังตั๋วแลกเงินนั่นเองนะครับ ส่วนมาตรา 916 ครับเป็นเรื่องของข้อต่อสู้ของผู้ถูกฟ้องตามตั๋วเงินครับบุคคลทั้งหลายผู้ถูกฟ้องในมูลตั๋วแลกเงินหาอาจจะต่อสู้ผู้ทรงด้วยข้อต่อสู้อันอาศัยความเกี่ยวพันเฉพาะบุคคลระหว่างตนกับผู้สั่งจ่ายหรือกับผู้ทรงคนก่อนๆนั้นได้ไม่เว้นแต่การโอนจะมีได้ขึ้นด้วยการคบคิดกันฉ้อฉลครับในมาตรา 916 นะครับก็เป็นข้อต่อสู้ของผู้ถูกฟ้องตามตั๋วเงินนะครับก็จะมีอยู่2กรณีด้วยกันก็คือกรณีแรกเนี่ยจะเป็นกรณีที่ผู้ถูกฟ้องเนี่ยก็คือลูกหนี้นะครับผู้ถูกฟ้องจะยกข้อต่อสู้อันอาศัยความเกี่ยวพันเฉพาะบุคคลระหว่างตนเองกับผู้สั่งจ่ายขึ้นต่อสู้ผู้ทรงไม่ได้ครับส่วนกรณีที่2นะครับผู้ถูกฟ้องซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ยจะยกข้อต่อสู้อันอาศัยความเกี่ยวพันเฉพาะบุคคลระหว่างตนกับผู้ทรงคนก่อนๆขึ้นต่อสู้ผู้ทรงไม่ได้ครับ ซึ่งคำว่าผู้ทรงคนก่อนๆเนี่ยหมายถึงผู้ทรงคนก่อนหน้าผู้ทรงคนปัจจุบันนะครับตัวอย่างเช่นจำเลยที่1ครับอ้างว่าสั่งจ่ายเช็คพิพาทเพื่อเป็นการค้ำประกันหนี้ที่จำเลยเป็นหนี้ออ่างครับและมีการชำระหนี้นั้นแล้วครับจำเลยที่1กับออ่างจึงไม่มีหนี้ต่อกันครับเป็นการยกข้อต่อสู้อันอาศัยความเกี่ยวพันระหว่างจำเลยที่1ซึ่งเป็นผู้สั่งจ่ายกับออ่างเนี่ยซึ่งเป็นผู้ทรงคนก่อนครับจำเลยจึงไม่อาจยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้โจทก์ซึ่งเป็นผู้ทรงในคดีนี้ได้ครับต้องห้ามตามมาตรา 916 นั่นเองครับส่วนมาตรา 917 ครับเป็นเรื่องของการโอนตั๋วแลกเงินครับ อันตั๋วแลกเงินทุกฉบับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สั่งจ่ายให้แก่บุคคลเพื่อเขาสั่งก็ตามครับท่านว่าย่อมโอนให้กันได้ด้วยสลักหลังและส่งมอบครับส่วนวรรค2ผู้สั่งจ่ายเขียนลงในด้านหน้าตั๋วแลกเงินว่าเปลี่ยนมือไม่ได้ดังนี้ก็ดีหรือเขียนคำอื่นอันได้ความเป็นทำนองเช่นเดียวกันนั้นก็ดีท่านว่าตั๋วเงินนั้นย่อมจะโอนให้กันได้แต่โดยรูปการ และด้วยผลอย่างการโอนสามัญครับส่วนวรรคท้ายครับตั๋วเงินจะสลักหลังให้แก่ผู้จ่ายก็ได้ไม่ว่าผู้จ่ายจะได้รับรองตั๋วนั้นหรือไม่หรือจะสลักหลังให้แก่ผู้สั่งจ่ายหรือให้แก่คู่สัญญาฝ่ายอื่นใดแห่งตั๋วเงินนั้นก็ได้ครับส่วนบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ก็ย่อมจะสลักหลังตั๋วเงินนั้นต่อไปอีกได้ครับในมาตรา 917 นะครับก็จะเป็นเรื่องของการโอนตั๋วระบุชื่อครับวิธีการโอนตั๋วนะครับก็จะต้องทำการสลักหลังและส่งมอบครับแต่ว่าการสลักหลังเนี่ยก็มี2วิธีด้วยกันนะครับก็คือการสลักหลังลอยแล้วก็การสลักหลังเฉพาะครับการสลักหลังลอยเนี่ยกระทำได้โดยเพียงลงลายมือชื่อ ของผู้สลักหลังครับไว้ที่ด้านหลังของตั๋วเงินหรือว่าใบประจำต่อโดยไม่ต้องระบุชื่อผู้รับประโยชน์นะครับส่วนการสลักหลังเฉพาะเนี่ยทำได้ด้วยการเขียนคำสลักหลังนะครับแล้วก็ระบุชื่อผู้รับประโยชน์ไว้และลงลายมือชื่อผู้สลักหลังลงในตั๋วเงินหรือว่าในใบประจำต่อครับในกรณีที่ผู้สั่งจ่ายครับไม่ต้องการให้ผู้รับเงินเนี่ยโอนเปลี่ยนมือตั๋วแลกเงินต่อไปนะครับก็ย่อมจะทำได้ด้วยการเขียนข้อความไว้ที่ด้านหน้าตั๋วว่าเปลี่ยนมือไม่ได้ครับหรือว่าข้อความอื่นในทำนองเดียวกันนะครับตัวอย่างเช่นคำว่า A/C Payee Only นะครับ